นี่มาซื้อปูจ้ะพี่น้อง
Very skinny.
Very skinny. We've got no big ones.
สด สดสดจ้ะพี่น้อง
Eh?
อุ้ยสดสดมาเบิ่งนำกันจ้ะอุ้ยแคร์ยาแฟ
Are you here all the time?
No, he is. He is. <laughs> He stands here about. I don't know where he comes from. I don't know what he wants.
สดสดเลยจ้ะ
You want big crabs?
Yeah.
Crabs, female crabs, females.
I don't know.
Crabs. You took them in?
I not had crabs before.
Oh well.
I have.
First time. <laughs>
<laughs>
Have you been?
Kidding.
Are you kidding? You can't joke like that round here, man.
I know, Hartlepool.
Hartlepool. We've got the biggest crabs in Hartlepool.
We got crabs last week and the shelves were empty. No food, no, nothing there.
The shelves empty? Ah, they're on the diet.
ปลายังเด่นๆอยู่จ้ะ
Yeah, fifteen.
fifteen. You want more of these?
What more?
Fifteen.
Put the lobsters on there, what you want. I don't want to put the
What's lobster tag?
Big one เลยอืม
They're small, really, compared to what we normally have. We just,
If you want big ones, get your big ones.
we'll, we'll, next time we'll try and order, just keep it some big ones.
Right, get your lobster off first now at work.
I want fifty pounds, you want forty pounds, so two separate.
Two separate.
Separate, yeah. อือ ฮึ
Work. I'll work that out.
Do, do a bag of crabs and the lobster,
Yeah.
Yeah.
try and get to fifty.
Yeah.
Mm, nice.
Two seconds, we'll let the mathematician work his magic.
Yeah, we come back all the time.
ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องมึงเอ้ยเบิ่งนี่อู้ป๊าดดิ้นอยู่เดวเดวอยู่จ้ะสดสดๆนี่กินคักๆเลยแบบที่นี่
Oh, that big one. That's nice.
You get a, you get a bag of crabs and then lobsters.
นี่กระปูจ้าพี่น้องคือใหญ่คักใหญ่เนี่ยแท้อืมนี่
One more crab, one more crab. Come on. One more, one more. Thank you.
You can have two for you two.
นี่จ้า
How are you, crab?
From far away.
Far away. Oops, sorry. นี่ lobster แบบนี้นี่
Lobster now.
Fifteen.
Nice crab.
Nice, very nice, lovely.
Forty, them lobsters and the crabs. Forty, okay.
ปูจ้ะพี่น้องเบิงไปได้ปูมาทั้งปูทั้งกุ้งจ้ะพี่น้องนี่โอ้ทั้งปูทั้งล็อบสเตอร์ป้าดหลายค่ะอ่อนซ่อน ต่อไปลูกสาวหลานจะสีลวกกระมูด้วยค่ะล็อบสเตอร์จ้ะพี่น้องเบิงสดสดดิ้นอยู่เดวเดวจ้ะล็อบสเตอร์กับปู เบิ่งจ้า นี่ตัวใหญ่ๆ โอ้ย
Yeah, my favourite.
นี่
Favorite food?
ตัวนี้ก็ใหญ่จ้ะพี่น้อง
So big.
กอดกันใหญ่เกาะกันอยู่จ้ะอืมปู
What's your finger?
<laughs>
He's got the clippers on.
ไม่เป็นไรลูก ไหนไหนพี่เจษ ไม่เป็นไร
Ooh, food, food.
โมเป็นตลกตลกด้วยจ้ะมันย้อนเฮตตาลิโตนแถมเฮ็ดเป็นตาลิโตน
Can't wait to see them cry.
นี่แหละอือฮึไหนจับดึงขึ้นมาสิใหญ่ไหมอันนี้
I'm trying to. They're just
ดึงดึงดึงขึ้นเลยไม่ต้องกลัวขาหลุด
Stuck.
ดึงนานดู อืมใหญ่มากเลยนะนี่ป้าดพี่น้องหลังจากเฮาได้อันล็อบสเตอร์ใหญ่มากนะเนาะค่ะเนาะเฮาก็เอามาต้มจ้ะต้มใส่เกลือ มาเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้องนี่ตัวใหญ่ๆสดๆอุ้ยมาอ่อนซ้อนน้ำลูกสาวล่ะ นี่ นี่จ้า นี่ล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ๆเนาะจ้ะนี่อุ้ยโพดโพดจ้ะพี่น้อง อืมนี่จ้า ตัวใหญ่ๆอ้วนท้วนสมบูรณ์สดสดจ้ะ ขึ้นมาจากทะเลใหม่ๆเลยเนาะจ้ะเข้าไปเอามาเนี่ยอืมเบิ่งจ้า นี่ นี่จ้ะ ปาดปาดปาด แล้วก็ต่อไปกันยังเหลืออันนี่จะปูเนาะค่ะเนาะนี่จะปู อืมนี่จ้ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องมา เด้อลูกสาวหล่ะมันสดสดแห้ง นี่ สดสดแห้งจ้ะพี่น้องดิ้นเดวเดวอยู่จ้ะตอนต้มอือฮึ นี่ เขากระสิตัดจังสิเนาะ ตัดแล้วก็สิพี่ออกจ้ะพี่น้องเนี่ย อืม เอาเปลือกมาใส่ก่อนจ้ะ พี่ออกพี่น้องมันมันสด เบิ่งจ้านี่ แบบว่าล็อบสเตอร์มันสดแห้งมันก็สิออกงามๆจังสิจะสวยงาม โอ้ยพี่น้อง มาจ้ามากินน้ำลูกสาวหล่ะ น้ำจิ้ม อืม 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 ลองกินกล้ามจ้ะพี่น้อง ทุบเลยนะจ๊ะ ปาก ลูกสาวหลาทุบแห้งเป็นไง อืม นี่จ้ะพี่น้องนี่ อืมเนี่ยถ้ามันสดนี่จ้ะ สดมันก็จะเป็นจังสี่ อืมตุ้ย อืม สุดยอด อืม อืม นะอีปู กินอีปูนะจ๊ะบัดนี้นี่อืมกามกันใหญ่อลังการ อู้ยพี่น้องคักเนี่ย ขาออกก่อนนะจ๊ะ ขาอู้ยเนื้อ นะคะมาเบิ่งเนื้อสิคะว่าจะเป็นอย่างไรงัดออกรด เป็นยังไงคะอู้หูยพี่น้อง เนื้อค่ะ เต็มเต็มมันจ่อยๆเลยนะเนี่ย ข้างในนั่นก็สิเป็นมันเลยจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นเนื้ออือแต่ลูกสาวหล่ะสิกินขา ไว้ <laughs> น้ำแตก อืมขาคือเป็นจังซี่ ขาคือบ่เต็มแต่กันใหญ่อยู่จ้ะ นี่จ้า อืม บื้อมาจ้า อืม กินอีกจักโตเนาะจ้ะเนี่ย มาเลยค่ะฮักบิป๊าบ นี่จ้ะพี่น้องเอ้ย นี่จะปาดหลังบับ เนี่ย พีออก อืม พีออกดึงออกมาเฮ้ยได้หมดเลยจ้ะพี่น้อง สวยงามค่ะเบิ่งบื้อ เอากระสิตัดแน่นอนจ้ะจักหน่อย คำใหญ่มันก็จะใหญ่ไป อืม นี่จ้ะ I love you มา อืม อืม อืมนี่จ้า อืมโอเคจ้ะพี่น้องจังใดลูกสาวหลากกสิขอจบคลิปไว้แต่ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ กินบ่หมดดอกจ้ามันก็หลายเนาะ จังใดก็พอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ